ถ่ายเมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อวานที่ผมไปแถลงข่าวนักข่าวก็ถาม ว่า ใครมีเส้นใครมีสายที่ผมบอกโดนใครก็คนนั้นก็ตามกฎหมายหมดทุกอย่างจบแค่นี้แหละ
นายกรู้จักเป็นการส่วนตัวกับ
ส่วนตัวท่านนายกรู้จัก ไหมครับ
รู้จักแต่ไม่สนิท
รู้จักกันมากี่ปีแล้วอะคะ
รู้จัก
ก็
ยังไงครับ
ปีนั้นปีอะไรก็นั่นแหละคือได้เจอเขาครั้งแรกใช่ก็
ครั้งแรกเขามาแนะนำตัวยังไงครับ
แล้วก็ไปโอ้โห
ท่านนายก
ถามว่ามันเป็นเครื่องมือทางการเมืองไหมคะ
มองว่า เป็นเกมทางการเมืองไหมครับปล่อยภาพช่วงนี้
มันก็แล้วแต่คิดอ่ะแต่ว่าผม โดยปกติผมไม่ได้ติดต่อผมไม่ได้มีธุรกิจไม่ได้มีธุรกรรมอะไรด้วยมันก็แค่นั้นเอง
มองว่าจุดประสงค์เขานี่ต้องการอะไรครับ
แล้ว จำไม่ได้เลยว่าทำไมเขาถึงไม่ได้สัญชาติไทยสักทีอ่ะ
การขยายผลเมื่อวาน
เป็น
นะ
เหตุผลให้นายกโดนปลดจากรัฐบาลมาที่ไม่ให้สัญชาติ
นี้ค่ะ
ก็อันนั้นก็เป็นเขาว่าเป็นหนึ่งเหตุ
ไทยมาไทย เป็นหนึ่งเหตุที่ทำให้โดนปลดที่ไม่ให้สัญชาตินะ
ใช่
จะมีการขยายผล
หนึ่งในข้อหาที่ผมโด
โดนปลดจากรัฐบาล
นขอให้ออกจากรัฐมนตรีมหาดไทยตอนนั้น ไม่ได้ปลดจากรัฐบาลเขาให้ผมไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขไงแล้วผมไม่เอา
จะมีการขยายผลจับกุมไหมคะ
ครับ
เขาไม่ได้ปลดผมจากรัฐบาลนะผมถอนตัวเองนะ
ครับ
พูดให้แฟร์ๆผม
ท่านนายกครับมีคนขอให้ท่านนายกให้
รัฐภูมิใจไทยไม่ได้ถูกปลดจากรัฐบาลต้องเดี๋ยวต้องเสนอข่าวให้มันชัดเจน ภูมิใจไทย ได้รับการขอให้ออกจากมหาดไทยแล้วไปอยู่สาธารณสุข
ครับ
แล้วภูมิใจไทยก็ปฏิเสธแค่นั้น
มันเป็นเกมการเมืองที่ทำให้ดูดึงให้ลงเหวไปหมดอะไรเงี้ยท่านนายก
ไหนนะ
มันเป็นการเกมการเมืองที่พยายามดึงเหมือนนายกอะไรกันกู้ภาพเรื่องนี้แล้วก็ดึงให้มันแบบมีภาพอย่างเงี้ย
ก็เราก็ต้อง คิดวิเคราะห์
ครับ
นะ แล้วก็แยกเรื่องให้ถูก
พอรู้ป่ะครับว่าใครเป็นคน ปล่อย
รู้หมดแหละนักข่าวก็รู้มาถึง
จะมีการออกหมายจับคุณเบนสมิธไหมคะท่านนายกทางตำรวจรายงานมาไหมคะว่าจะมีการออกหมายจับไหมคะ
ถึงใครก็โดนคนนั้น เราต้องไปดูเรื่องเส้นระวังไอ้ผล
ท่านนายกครับเหมือนว่าฝ่ายค้านก็ใช้ประเด็น
เรื่องออกหมายจับไม่หมายจับต้องไปถามทางตำรวจแต่ว่า ในทางกฎหมาย ในทางการสืบสวนสอบสวน
ให้ดูเส้นเงินนะ
ถึงใครก็โดนคนนั้นเส้นเงินถึงใครอะไรเกี่ยวผมถึงบอกไงว่า
คือใหญ่
อะไรนะปิดชื่อถือพฤติกรรมไง
ตอนนั้นคุณเบนเขามาบอกไหมคะว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรหรือว่ามาทำอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ไหม ไม่ ผมคุยกับเขาก็คุย เขาเรียกอะไร เป็นคนที่อยู่ในคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็รู้จักกัน
คือเป็นนักธุรกิจ
ถามว่ารู้จักไหมรู้จัก ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยใช่ไหมคะไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันหลังจากนั้นแล้วใช่ไหมคะ
คือมีรูปอย่างนี้มันก็
เจอกันต่างงานก็ทักทาย
เจอกันกี่ครั้งนะคะตัวนายกเองเยอะเหรอคะ
นะครับ โอ้โห ถามอะไรขนาดนั้น
ไปครับไป ปล่อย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 
เอานี่ไง
ปล่อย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 
พอแล้วครับ ท่านนายกเหมือนฝ่ายค้านใช้ประเด็นนี้โจมตีว่ารัฐบาลไม่กล้าปราบ
เจอเองกี่ครั้งหมายว่าไง
หมายถึงว่าที่ท่านนายกก็บอกว่าเจอ
เขา ก็จะมี เขาก็มีแวดวงมีอะไรอยู่ก็เจอในงานเจออะไรฮัลโหล ก็เจอ
ถึง10
ประมาณ 5-6 ครั้ง
ท่านนายกหมายความว่าเขาก็รู้จักคนในบ้านเมืองของเราดีใช่ไหมท่านนายก ตัวของคุณเบนสมิธเองเขาก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราด้วยถูกไหมครับ
ก็คนก็เห็นรูป
เรียกว่าสนิทได้ไหมคะ
ทำไมจะมา ทำไมจะมาถามเรื่องอะไร กับรูปที่ถ่าย
เขามองว่าเหมือนกับท่านนายกอาจจะแบบไม่
กล้าแตะไม่กล้าแตะ
ผมก็เลยไม่กล้าแตะโอ้โห มีนิสโก
ทิ้งท้ายด้วยคำ
รู้ป่ะว่าอะไร
ไม่รู้อะ
โนมีนิสโก คุณรู้จากผมน้อยไป
นายกขอถามเรื่องซีเกมหน่อยนะ